สวัสดีค่ะ วันนี้ CLC จะขอพูดถึงอีกหนึ่งเครื่องมือที่ถามเข้ามากันอย่างมาก นั่นคือ Steel Ruler หรือไม้บรรทัดค่ะ การใช้งานของไม้บรรทัด Steel Ruler นั้น ตามที่มีการใช้งานและทราบกันอย่างทั่วไป คือใช้เพื่อวัดความยาวของสิ่งของต่างๆ ในทางอุตสาหกรรม นั้นจะใช้เพื่อวัดงานโดยที่ชิ้นงานจะต้องมีลักษณะเป็นแนวเส้นตรง หรือใช้สำหรับร่างแบบชิ้นงานต่างๆ เช่น ในสายงาน R&D Maintenance QA เป็นต้น การใช้งานไม้บรรทัด Steel Ruler ในงานอุตสาหกรรม หากต้องการใช้อ่านค่าความยาว หรือใช้ในการร่างเส้น ให้วางไม้บรรทัดเป็นแนวเส้นตรง แล้วจึงทำการอ่านผ่านสเกลบนไม้บรรทัด หรือขีดร่างเส้นแบบตามแนวความยาวของไม้บรรทัด หลายคนอาจยังไม่ทราบว่าไม้บรรทัดมีความจำเป็นต้องทำการสอบเทียบ เพื่อให้ทราบค่าระยะของสเกล และตรวจสอบระยะของสเกลว่ายังคงความถูกต้อง โดยควรสอบเทียบทุก 10% ของ length ไม้บรรทัด เช่น ไม้บรรทัดความยาว 2,000 มิลลิเมตร ควรจะทำการสอบเทียบอย่างน้อย 10 point เช่น 200 มิลลิเมตร 400 มิลลิเมตร จนถึง 2,000 มิลลิเมตร ซึ่งหน่วยการวัดแบบ SI Unit จะมีหน่วยเป็นเมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร และแบบ Imperial Unit จะเป็นหน่วยนิ้วฟุตค่ะ ไม้บรรทัดสามารถแบ่งระดับตามเกรดเครื่องมือ โดยแบ่งเป็น 2 เกรด ได้แก่เกรด 1 และเกรด 2 ซึ่งลักษณะไม้บรรทัดจะแตกต่างกันในเรื่องการตัดสเกล รายละเอียดในการผลิต ความคมชัด ความละเอียด accuracy ของสเกลของไม้บรรทัด โดยไม้บรรทัดเกรด 1 จะมีลักษณะและค่าความถูกต้องดีกว่าเกรด 2 การใช้งานเครื่องมือที่ถูกวิธีที่ CLC แนะนำคือ ขณะทำการวัดหรือร่างแบบต้องวางไม้บรรทัดบนแนวระนาบหรือแนวดิ่ง วางไม้บรรทัดบนพื้นผิวที่เรียบและขนานกับชิ้นงานที่วัด ในการอ่านค่าตำแหน่งของสายตาต้องอยู่ในแนว 90 องศากับไม้บรรทัด และไม่ควรใช้เพื่อทำการงัดอุปกรณ์อื่น ๆ หรือตัดความยาวไม้บรรทัดเพื่อใช้งานในระยะที่ต้องการ โดยมีข้อแนะนำในการใช้งานไม้บรรทัดคือ ระวังการตกหล่นของไม้บรรทัด ไม่ควรเก็บในที่ที่มีความชื้น ไม่ควรวางสิ่งของทับไม้บรรทัด หลีกเลี่ยงการพับงอของไม้บรรทัด ในการสอบเทียบไม้บรรทัดนี้ ทางบริษัท CLC สามารถให้บริการสอบเทียบสเกลตั้งแต่ระยะ Accreditation 0 ถึง 2,000 มิลลิเมตร และ Capability 0 ถึง 3,000 มิลลิเมตร CLC สามารถให้บริการสอบเทียบไม้บรรทัด Steel Ruler ได้โดยใช้ Electronic Scale เป็นเครื่องมือ standard ในการสอบเทียบ โดยวางไม้บรรทัดบน Electronic Scale แล้วทำการอ่านค่าเปรียบเทียบระหว่างสเกลไม้บรรทัดที่ต้องการสอบเทียบกับค่าที่อ่านได้จาก Electronic Scale ซึ่ง Electronic Scale นี้มีค่าความละเอียด Resolution ของเครื่องมือเท่ากับ 1 ไมครอน หรือ 0.001 มิลลิเมตร และ Accuracy บวกลบ 70 ไมครอน หรือ 0.07 มิลลิเมตร ที่ระยะ 2,000 มิลลิเมตร และยังสามารถอ่านและบันทึกค่ากึ่งอัตโนมัติ ได้ด้วยโปรแกรม ทำให้ได้ค่าที่ถูกต้องแม่นยำ วิธีการดูแลรักษาเครื่องมือก่อนใช้งานและหลังใช้งานนั้น มีข้อแนะนำดังนี้ หลังใช้งานทุกครั้งควรเช็ดทำความสะอาดเพื่อป้องกันการเกิดสนิม การจัดเก็บไม่ควรวางสิ่งของที่มีน้ำหนักทับไม้บรรทัด ควรห้อยแขวนไม้บรรทัดในแนวดิ่ง ไม่ควรพิงไว้กับผนังเพราะอาจเกิดการโค้งงอทำให้ค่าที่วัดผิดเพี้ยนได้ หากท่านสนใจส่งเครื่องมือมาสอบเทียบกับทาง CLC มีข้อแนะนำคือ ควรหาบรรจุภัณฑ์เพื่อจัดเก็บไม้บรรทัดก่อนนำมาส่งสอบเทียบ เช่น เก็บใส่ในกระบอกหรือวางบนเพจยาว เพื่อป้องกันการบิ่นหรือโค้งงอของไม้บรรทัด พร้อมทั้งทำความสะอาดคราบกาว สีหรือรอยเปื้อนที่อยู่ตามสเกล เพื่อลดความเสี่ยงของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่องมือที่ชำรุด ควรสอบเทียบเครื่องมือวัดเป็นประจำ ทางบริษัท CLC มีการสอบเทียบโดยผู้ชำนาญงานเฉพาะทาง ได้การรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน2017 ทั้งสมอ และ ANAB หากท่านใดสนใจส่งเครื่องมือเพื่อทำการสอบเทียบ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ